สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาววันพุธทุกๆคนนะคะคำทำนายของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะคะ ทั้งคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ดวงโดยภาพรวมของผู้ที่เกิดในวันพุธทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะคะ เราจะเพิ่มในส่วนสุขภาพแล้วข้อควรระวังสำหรับเพื่อนๆชาววันพุธนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในหน้าไพ่ต่อไปนี้นะคะ ให้คุณรับฟังรับชมโดยใช้วิจารณญาณนะคะ สิ่งไหนดีๆที่เป็นประโยชน์เก็บเอาไป สิ่งไหนไม่ใช่เพื่อนๆอย่าใส่ใจนะคะ ถือซะว่าเรามารับชมรับฟังดวงชะตาของเพื่อนร่วมชะตาเดียวกับเรานะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับในเรื่องการงานของชาววันพุธนะคะ คุณได้ไพ่พาลีจับปูทศกัณฐ์พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรแล้วก็เมขลากับรามสูรนะคะ หลายคนอยู่ในวงเวียนนะคะ แห่งปัญหาและอุปสรรคเดิมๆซ้ำๆซากๆจนบางครั้งคุณรู้สึกท้อและอยากจะลาออกจากงานที่เป็นงานประจำหรือบางคนลาออกจากงานที่มันทำให้คุณอยู่ในสภาพกดดันนะ บางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคมากจนทำให้เราไม่อยากจะไปต่อ อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงานนะคะ ช่วงนี้ให้เพื่อนดูให้ดีๆ ระมัดระวังนะคะ หากเป็นงานที่ยังไม่ค่อยมั่นคงหรือมีโอกาสที่จะหยุดชะงักหรืออะไรที่มันมีความเสี่ยง ถ้าคุณจะเปลี่ยนก็ให้ระวังระมัดระวังให้ดีๆนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่างานเดิมยังคงมั่นคงยังคงทำไปได้แต่อาจจะอึดอัดนะคะ จากบุคคลรอบข้างหรือว่าปัญหาเดิมๆซ้ำๆซากๆก็ให้คุณมีความอดทนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น เดือนพฤศจิกายนนี้มีแนวโน้มว่าคุณจะไปเจอนะคะ เพื่อนร่วมงานหรือคู่แข่งอ่ะที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณทำให้คุณรู้สึกท้อนะ เกิดการเปรียบเทียบในความรู้สึกของตัวคุณเองนะคะ หากว่าเขาทำอะไรที่เหมือนกับว่า เป็นอะไรที่โดดเด่นนะคุณก็จะกลับมาคิดในลักษณะ ในแง่ของตัวเองแล้วนะคะ ว่าเราอาจจะมีอะไรที่ยังด้อยกว่าเขาหรือมีอะไรที่ควรจะปรับปรุงให้คิดในลักษณะนี้มากกว่านะคะ บางทีเพื่อนๆเนี่ยมีเรื่องการเดินทางเรื่องการติดต่อในเรื่องระยะทางเข้ามาในเรื่องการทำงานทำให้คุณเกิดอุปสรรคในลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆบางคนเนี่ยตัดสินใจจบหน้าที่การงานหรือว่าลาออกหรือว่าย้ายหรือเปลี่ยนงานมาจากส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าครอบครัวก็ได้นะคะ คืออาจจะเป็นเรื่องจำเป็นที่ทำให้คุณจะต้องหางานใหม่หรือเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆในหน้าที่การงานของคุณนะคะ แต่ว่าไพ่สามใบนี้นะคะ ยังคงเป็นงานเป็นการงานที่คุณนะสามารถที่จะรับมือได้ หากเปลี่ยนงานใหม่คุณพิจารณาให้ดีๆนะคะ แล้วก็พยายามนึกถึงปัญหาที่บางครั้งเนี่ยคุณไม่ได้ใส่ใจ มันอาจจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าเดิมก็ได้ หรือคือบางทีเราท้อหรือเรารู้สึกว่า มันอึดอัดหรือไม่สบายใจนะคะ บางทีอาจจะเป็นปัญหาแค่เล็กๆน้อยๆที่คุณมองข้าม แล้วจุดๆนั้นเองเป็นจุดที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าเดิม หากเป็นงานเดิมที่รู้สึกว่ายังไม่ก้าวหน้าพอ หรือมีอะไรที่จะต้อง เหนื่อยกับปัญหาเดิมๆนะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนมาลองเปรียบเทียบกับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จกับคนที่มีปัญหามากกว่าคุณนะคะ คุณจะมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น ยังไงก็แล้วแต่นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ยังคงมีงานทำแล้วก็มีโอกาสในเรื่องการงาน ถือว่าในยุคนี้ปัจจุบันนี้คุณโชคดีมากแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากๆนะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ คุณได้ไพ่พระเกศมงคล พระเทวฤาษีพระราหูนะคะ สองใบนี้นะคะ พระเกศมงคลและพระเทวฤาษีนะ เพื่อนๆหลายคนคุณมีเงินที่ค่อนข้างมั่นคง บางคนมีเงินเก็บมากนะคะ หรือเป็นคนที่มีชีวิตไม่ค่อยจะแบบ มีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายในเรื่องการเงินมากนะ หลายๆคนนะคะ บางทีเนี่ยอาจจะมาจากครอบครัว อาจจะมาจากหลักฐานที่แบบมั่นคงมาก่อนตั้งแต่เยาว์วัยก็ได้ในหลายๆคนนะคะ ถึงแม้ว่าพระราหูคุณมีเรื่องการใช้จ่ายอะที่ค่อนข้างมากเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่อนๆมีรายจ่ายที่อาจจะมากกว่ารายรับด้วยซ้ำไป อันนี้ก็ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าคุณยังมีโอกาสความโชคดีในเรื่องการเงินนะคะ บางคนมากับการช่วยเหลือจากบุคคลอื่น หรือช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือในส่วนนี้คุณอาจจะมีการเอาเงินเก็บ หรือเงินในส่วนหนึ่งนะคะ ไปลงทุนต่อยอดธุรกิจ ลงทุนในเรื่องการหาความรู้การเรียนการศึกษาต่อเพื่อทำให้คุณหาเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ให้เพื่อนๆตั้งมั่นอยู่ในกฎเกณฑ์นะคะ แห่งการใช้เงินแบบว่าให้ balance มากที่สุดนะคะ เราต้องใช้ในส่วนที่จำเป็นจริงๆนะคะ มีโอกาสที่คุณ จะได้เงินเข้ามานะคะ แต่ว่ารายจ่ายก็ค่อนข้างมากนะคะ ให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นสภาวะในเรื่องหนี้สินก็ได้นะคะ พระราหูมีหนี้สินในเรื่องการเงิน คือมีเงินเข้ามามากก็ต้องใช้จ่ายในส่วนของการแบกภาระผ่อนชำระอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนเป็นเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัย นะคะ ทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องการเงินด้วยนะคะไพ่ความรักของคุณนะคะ คุณได้เทพบุตรยุติธรรม เทพพระพุทธ แล้วก็พญาสุครีพนะคะ เพื่อนๆอาจจะต้อง อดทนนะคะ รออะไรบางอย่างสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองไม่ได้ ตั้งใจที่จะเลือกคนรักนะ แบบว่าใช้เวลามองกันแค่ไม่นานแล้วคบกันนะคะ คุณเป็นคนที่อยากจะมีคนรักในลักษณะที่คบกันดูใจกันไปยาวๆ แล้วก็ค่อยตกลงปรงใจนะคะ หากเป็นความสัมพันธ์ฉาบฉวย เพื่อนชาววันพุธอาจจะไม่ได้สนใจเท่าที่ควร อาจจะเป็นการ ใช้คำพูดเจรจานะคะ หรือการติดต่อพูดคุยนะคะ เพื่อศึกษาดูใจกันไปก่อนในระยะนี้ แล้วก็มีแนวโน้มนะคะว่าคุณเนี่ย อาจจะปฏิเสธคนที่มีคู่หรืออาจจะปฏิเสธความรักความสัมพันธ์ที่ดูไม่มั่นคงสำหรับตัวคุณนะคุณอาจจะเลือกคนที่ดูดีที่สุดสำหรับชีวิตของคุณนะคะเทพบุตรยุติธรรมเพื่อนๆอ่ะอาจจะ อยู่ในเกณฑ์ที่พิสูจน์ข้อมูลหรือว่าพิสูจน์อะไรบางอย่างระหว่างคุณกับคนคนนั้นหรือเป็นตัวคุณเองนะคะกำลังพิสูจน์กำลังดูใจคนคนนี้อยู่นะคะด้วยการใช้เวลาศึกษากันไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าคุณเองอ่ะ อาจจะเจอคนรักหรือคนถูกใจมาจากเรื่องหน้าที่การงานจากการเดินทางนะคะหรือว่าคำพูด น้ำเสียงของคุณจูงใจนะคะเป็นผลให้ คือมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะในเรื่องคำพูดนะคะ สำหรับคนที่เป็นคนมีคู่นะคะช่วงนี้ก็ระวังคำพูดเช่นเดียวกันนะคะคำพูดให้ทั้งคุณให้ทั้งโทษนะคะการเจรจาของคุณกับคนรักแต่คุณนะคะเป็นคนที่ เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะยึดหลักเหตุผลบางครั้งถ้าเราผิดคุณก็เป็นคนที่จะเข้าใจนะเข้าใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็เงียบนะคุณเป็นคนที่แบบที่จริงแล้วนะคะดูแลคนรักแล้วก็ใส่ใจคนรักได้เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าสำหรับบางคนคุณอาจจะเพิ่งคบกันนะคะหรือว่าเพิ่งจะ อยู่ด้วยกันได้ไม่นานนะคุณก็เป็นคู่ที่เข้าใจเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับคนที่คบกันมานานแล้วนะคะช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันนะคะคบกันมานานก็ยังก็ยิ่งทำให้ตัวคุณเองมั่นใจนะว่าคุณจะต่อสู้อุปสรรคและเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างและประสบความสำเร็จร่วมกันนะคะ การอยู่ด้วยกันยึดหลักเหตุผลยึดหลักความยุติธรรมแล้วก็การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันซึ่งสิ่งนี้มีอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้วนะคะคนวันพุธคุณจะประสบความสำเร็จในความรักนะคะ สำหรับอาการป่วยสุขภาพของชาววันพุธนะเพื่อนๆได้เทพพระศุกร์พระแม่คงคาเทพพระอาทิตย์นะคะ คุณอาจจะอยากรับประทานอยากซื้ออยากกินอะไรที่มันตามใจปากตามใจตามความรู้สึกของตัวเองอันนี้ให้คุณระวังอาหารการกินที่คุณกินเข้าไปด้วยนะคะคุณอาจจะมีอาการปวดบั้นเอวปวดขายกแข้งยกขาไม่ขึ้นบางคนก็เป็นข้อเท้านะคะหรืออาจจะเป็นในส่วนของโรคหวัดนะไข้หวัดภูมิแพ้นะคะเลือดลมเวียนหัวโรคเกี่ยวกับนะคะเกี่ยวกับน้ำช่วงนี้ให้เพื่อนๆระวังบางคนก็น้ำกัดเท้าบางคนก็ อาจจะโดนฝนบ่อยและทำให้ตัวคุณไม่สบายนะคะเพื่อนๆดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับสิ่งที่คุณควรระวังนะคะในเดือนนี้จะเพิ่ม ให้กับคนทุกวันนะคะคุณได้เทพพระพฤหัสแล้วก็พระแม่อุมานะคะความรู้ปัญญานะคะและความคิดของคุณเองจะนำพาให้คุณพ้นจากอุปสรรคสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการศึกษาหาความรู้ในเรื่องหน้าที่การงานการเรียนการศึกษานะคะมันจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณมากๆเลยแต่ต้อง ยกเว้นไว้เรื่องนึงคือความคิดนะ ความคิดของตัวคุณเองอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณป่วย ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ เราอย่าเพิ่งคิดมาก วิตกกังวลกับอะไรที่มันยังมาไม่ถึงณเวลานี้ หรือในส่วนหน้าที่การงานที่คุณคิดมากนะคะ บางทีอาจจะต้องปล่อย ให้ปัญหามันแก้ไขด้วยตัวของมันเองนะคะ หากคุณจะต้องการเปลี่ยนงาน หรือว่าลำบากใจในการทำงานนะ เพื่อนๆอย่าคิดมากนะคะ บางวันนะคะ วันนี้อาจจะเป็นอะไรที่หนักเหนื่อยล้านะ อีกไม่กี่วันก็อาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาให้คุณคิดอย่างนี้นะคะ แล้วพยายามมองว่าคนที่เขาเหนื่อยกว่าเรา คนที่เขาลำบากหรือยังไม่มีงานทำเลยก็มีนะคะ ให้คุณ มั่นใจแล้วก็ต่อสู้ด้วยความอดทนนะคะ พระแม่อุมาก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ ทำงานรอบคอบแล้วก็ละเอียดนะคะ แต่ว่าคุณเองอ่ะอาจจะใจร้อนในเรื่องการทำงานอะไรบางอย่าง นะ บางทีอะไรไม่ได้ดั่งใจแล้วเราจะรู้สึกว่า เราเครียดเราวิตกกังวลนะคะ อันนี้อย่าคิดมากอย่าใส่ใจในส่วนนี้ บางคนก็ใช้ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาบุคลิกนะ ความอ่อนโยน ความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในตัวคุณนะคะ อาจจะเอื้อประโยชน์ในเรื่องหน้าที่การงาน หรือบางคนนะคะ อาจจะทำให้คนอื่นเขาไว้วางใจคุณมากยิ่งขึ้น จากบุคลิกภายนอก ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์อยาก ทำให้ตัวเองดูดีนะคะ รูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ยกเว้นว่าอาจจะไม่สิ้นเปลืองเงินมากเกินไปให้คุณระวังไว้ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ทั้งหมดในคำทำนายอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทาง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ